ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC แบทบ้านทุ่มสุผู้สุคนนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ แบทเฮ็ดพี่น้อง นี่นะครับตำซั่วขนมจีนเนาะพี่น้องใส่แคบหมูนะครับพี่น้องใส่หน่อไม้พร้อมนะครับ นี่นะครับผม เผ็ดๆเลยพี่น้องนี่นะครับห้อยอันเม็ดผักเกษตรพร้อมนะครับพี่น้อง นี่นะครับแล้วแบทก็จะมีพวกผักกับนะครับต่างๆนะพี่น้องแล้วแบทไปซื้ออันไข่ปิ้งมาพี่น้อง ไข่ปิ้งนะครับ มาเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนะครับผมไปฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อพี่น้องนะครับ มองดูพี่น้องอุ้ยพุ่นน่ะ นี่นะครับ มาเด้อนะครับพี่น้อง ลุยก่อนนะครับ มามาพี่น้องมา เผ็ดคือเก่าพี่น้อง เผ็ดอีกแล้ว ผักกับครับ มีมะระนะครับ มะระขี้นก ตำใส่กากหมูมัน มีความนัวนะพี่น้องมันนัวกากหมูพร้อมนะครับ ใส่หน่อไม้พร้อมพี่น้อง กับไข่ปิ้งนะพี่น้อง เนี่ย โอ้ เผ็ดอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่นะครับ กากหมูพี่น้อง ใส่หน่อไม้พร้อมนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ แบทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อพี่น้องนะครับ คลิปหน้าแบทสิพาไปกินหยังนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ถ่าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ เด้อพี่น้อง มาเด้อนะครับ นะครับ